สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะ คุณขวัญเรือนขวัญและดิฉันเชอรี่ค่ะ
คุณผู้ชมคะกว่า 4 วันแล้วนะคะ ที่สำนักพระราชวัง เปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปกราบเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระพันปีหลวง ประชาชนหลากหลายพื้นที่เดินทางมาเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็จิตอาสาก็ยังทำหน้าที่กันอย่างเต็มกำลังเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อวานนี้พี่เปิ้ลนาคอนนำทีมงานหม้อแม่จูน ตั้งหม้อใหญ่บริจาคขนมจีนเป็นพันๆถ้วยให้แก่ประชาชนค่ะ ถึงแม้ว่าเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าประชาชนเนี่ยยังเข้ามาต่อคิว มารับอาหารไปรับประทานก่อนกลับอย่างไม่ขาดสาย ทั้งคู่ค่ะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ ว่าเสียใจที่สูญเสียแม่ของแผ่นดิน และนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะทำเพื่อถวายท่าน พี่เปิ้ลเนี่ยบอกค่ะว่าตั้งแต่คุณพ่อของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตไป สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของตัวเองก็คือพระมหากษัตริย์ พระองค์เปรียบเสมือนเป็นทั้งพ่อและแม่ พร้อมเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ว่าส่วนตัวเนี่ยเคยเฝ้ารับเสด็จอยู่หลายครั้ง แล้วก็ประทับใจทุกครั้งที่ได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์ท่านค่ะ
ตั้งใจที่จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มาดูแลช่วยร่วมดูแลประชาชนกับทางโรงครัวพระราชทานด้วย แล้วก็น้องบุ๋มปนัดดาด้วยนะฮะเราอยากจะทำถวายพระพันปีหลวงด้วยนะครับ ซึ่ง เราเรียกว่าเป็นแม่เป็นพ่อนะครับ ซึ่งเรา เคารพท่านมากๆอยู่แล้วนะฮะมาถึงวันนี้ก็เป็นวันที่ เป็นสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ในชาตินี้
ก็ไม่ได้อยากจะมาทำอยู่ในงานแบบนี้อะไรอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นอีกสักครั้งที่เรา ทำได้เป็นครั้งสุดท้ายเราก็อยากทำให้เต็มที่
อีกหนึ่งคนที่ถวายงานต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระพันปีหลวง พี่บิลลี่โอแกนค่ะ เมื่อวานนะคะพี่บิลลี่ค่ะมาทำหน้าที่จิตอาสาชงน้ำดื่มแจกประชาชนที่มาร่วมกราบเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ในฐานะคนไทยคนหนึ่งหลังจากที่ได้ยินประกาศของสำนักพระราชวัง พี่บิลลี่เนี่ยยอมรับค่ะว่าเสียใจมาก เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นพระองค์ท่านอยู่ในทีวีเคียงคู่กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปทุกที่ แล้วก็ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจช่วยเหลือคนไทยทั่วประเทศพี่บิลลี่ค่ะบอกว่าในเมื่อแม่ของแผ่นดินยังทรงงานหนักเพื่อประชาชน พวกเราก็น่าจะเสียสละตัวเองเพื่อประชาชนได้เช่นกัน เลยตั้งใจมาทำกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ค่ะ พี่บิลลี่แล้วก็ทีมงานค่ะยังคงปักหลักอยู่ที่สนามหลวงหน้าจุดคัดกรอง แล้วก็จะหมุนเวียนทีมงานมาแจกในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรือว่าสิ่งของต่างๆที่จำเป็นค่ะ ลองไปฟังเสียงกันค่ะ
เสียใจแต่ว่าเราก็ ทำใจเราก็จะ อยากจะ สนองพระมหากรุณาธิคุณให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ท่านช่วยเหลือคนอื่นท่านเป็นถึงพระราชินีพระบรมราชินีนาถท่านยังไม่ค่อยได้อยู่วังเลยท่านก็เสด็จตรากตรำตลอด นั้นเราอยู่ธรรมดาเนี่ย เราก็น่าจะเสียสละตัวเองอะไรเงี้ยอย่า คิดถึงตัวเองฝ่ายเดียวแล้วก็บ้านเมืองก็จะเจริญด้วยความเสียสละได้มีโอกาสเคยร้องเพลงถวาย ครับก็ปลาบปลื้มใจครับก็ในชีวิตก็ทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสไปทำหน้าที่หรือไปร้องเพลงให้กับเจ้านายทุกๆพระองค์ฟังเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญของเรา
พี่บิลลี่ก็อยู่บริเวณสนามหลวงนะคะทำจิตอาสาอยู่หน้าจุดคัดกรองคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นภาพดาราศิลปินออกมาทำความดีจิตอาสากันเยอะเลยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคนนะคะแม้ว่าจะไม่ใช่จิตอาสาค่ะแต่สำหรับพี่เบนซ์พรชิตานะคะก็รู้สึกปลื้มใจเป็นอย่างมากค่ะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะเคยได้มีโอกาสร่วมเดินแบบผ้าไทยต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระพันปีหลวงด้วยค่ะ รูปที่พี่เบนซ์ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมค่ะพี่เบนซ์บอกว่าเข้าใจความหมายของคำว่าเป็นรูปที่มีทุกบ้านแล้วจริงๆค่ะในรูปนี้นะคะแม้ว่าจะผ่านเวลามาเป็น10ปี20ปีแล้วแต่ความอิ่มเอมใจที่เคยได้ถวายงานต่อหน้าพระพักตร์ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจเสมอค่ะ พี่เบนซ์บอกว่าเหตุผลที่ได้รับการคัดเลือกให้เดินแบบอยู่บ่อยครั้งน่าจะเป็นเพราะว่าความหน้าไทยคมเข้มของตัวเองค่ะก่อนที่จะเข้าเฝ้ารับเสด็จจะต้องฝึกถอนสายบัวบางครั้งก็มีการเหยียบชายกระโปรงเพราะด้วยความที่ตื่นเต้นค่ะนอกจากงานเดินแบบผ้าไทยแล้วยังมีโอกาสถวายงานร้องเพลงดังของตัวเองอย่างเพลงโดเรมีค่ะพี่เบนซ์ก็ขออนุญาตเล่าถึงพระองค์ท่านด้วยคำสามัญนะคะเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากจบการถวายงานค่ะพระองค์ท่านจะปรบพระหัตถ์เป็นท่า signature ที่เราได้เห็นกันในโซเชียลค่ะ ช่วงนี้นะคะอย่างในภาพที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมจากคุณ JP ปรมินทร์ค่ะพระองค์ท่านจะยกพระหัตถ์ซ้ายขึ้นนะคะแล้วใช้พระหัตถ์ขวาปรบบนพระหัตถ์ซ้ายแทนการตีกันของฝ่ามือทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะเหมือนที่คนทั่วไปทำทุกครั้งที่พี่เบนซ์ได้รับนะคะก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆรู้สึกได้ถึงพลังงานดีๆกลับไปตลอดค่ะ
ตอนร้องเพลงก็ไปเล่นคอนเสิร์ตหน้าพระพักตร์เหมือนกันค่ะโดเรมีนั่นแหละ น่าจะหลายครั้งอยู่เหมือนกันใช่ค่ะ เราโชคดีจังเลยที่เราได้ทำอะไรให้กับประเทศบ้างอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยผ้าไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะและเป็นรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราแล้ว ท่านก็จะมีเนาะมีท่าประจำพระองค์อะไรเงี้ยที่แบบให้เกียรติพวกเราอ่ะเป็นรู้สึกว่าเวลาเราดูแล้วเราก็ภูมิใจที่แบบได้รับเสียงนั้นด้วยเหมือนกันค่ะจะถามถึงงานเป็นยังไงโอเคไหมสวยจังเลยอะไรเงี้ยท่านก็จะ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะพูดคุยกับทุกๆคนที่ไปร่วมงานแล้วก็อยากจะขอบคุณที่มาทำงานให้
ส่วนทางด้านพี่มิกบรมวุฒิค่ะเคยรับราชการทหารแล้วก็มีโอกาสได้ถวายงานพระบรมวงศานุวงศ์นะคะบอกว่ายิ่งน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมากขึ้นไปอีกค่ะเพราะว่าแนวทางที่ทางรัฐบาลนั้นประกาศออกมาเกี่ยวกับการจัดงานต่างๆขอให้จัดได้ตามความเหมาะสมแม้ว่ายังอยู่ในช่วงที่โศกเศร้าเสียใจนะคะแต่ว่าน้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่10และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์กว้างใหญ่อย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
น้ำพระทัยของท่านล้วนๆแล้วนี่คือแม่ท่านนะ แต่ท่านคือ
พี่ใจดีอะเนาะ
ท่านก็ยังรักประชาชนของท่านว่า โอเคทุกคนก็ต้องทำงานทุกคนมีงานก็เอาตามความเหมาะสมแบบ โถแล้วเราลองคิดดูแบบ แล้ว ท่านจะเจ็บขนาดไหนอ่ะ
ทำให้เห็นเหมือนกันว่าแบบ พระองค์ท่านทรงเข้าใจแล้วก็แคร์ความรู้สึก ประชาชนน่ะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้สะดวกนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ เราก็อยากจะให้ทุกคนแบบทำได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกัน
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคนบันเทิงที่เคยมีโอกาสได้ถวายงานสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสำหรับพี่เอชัยยามิตรชัยค่ะเจ้าตัวเนี่ยบอกเป็นบุญอย่างมากเลยนะคะกับครอบครัวมิตรชัยพี่เอชัยยาค่ะเผยทั้งน้ำตาถึงความรู้สึกในวันที่มีโอกาสได้ถวายงานสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ทราบว่าตัวเองนั้นแล้วก็คณะลิเกคณะมิตรชัยจะได้แสดงลิเกเรื่องอีเหนาแล้วก็ขับร้องเพลงพระแม่เจ้าชาวไทยถวายต่อหน้าพระพักตร์ สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเลยไม่คิดไม่ฝันค่ะว่าตัวเองซึ่งเป็นเด็กบ้านนอกคนนึงเนี่ยแล้วก็คณะลิเกของตัวเองที่เป็นคณะบ้านๆคณะหนึ่งจะได้รับโอกาสดีๆเช่นนี้ตั้งใจฝึกซ้อมอยู่นานเลยค่ะเพื่อให้การแสดงออกมาดีที่สุดพร้อมกับเผยอีกหนึ่งความปลื้มปิตินะคะคือคนใกล้ชิดของสมเด็จพระพันปีหลวงมาเล่าให้พี่เอฟังว่าตอนที่ทรงทอดพระเนตรการแสดงพระองค์ทรงตั้งพระทัยอย่างมากทรงใช้กล้องส่องทางไกลทอดพระเนตรจะได้เห็นพี่เอแสดงได้อย่างชัดๆค่ะโดยพี่เอเนี่ยบอกพอทราบในตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นบุญอย่างหาที่สุดไม่ได้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวมิตรชัยซึ่งช่วงเวลาที่เล่าถึงเรื่องนี้นะคุณผู้ชมพี่เอเนี่ยเล่าด้วยสีหน้าแววตาที่ดูมีความสุขอย่างมากเลยค่ะบ่งบอกถึงความทรงจำทรงพระเมตตาสมเด็จของพระพันปีหลวงแต่ว่าเปื้อนไปด้วยรอยน้ำตาแห่งความเสียใจนะคะที่จากไปนี้ค่ะจะไม่มีแม่ของแผ่นดินแล้วแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่จำไม่เคยลืมค่ะเมื่อครั้งที่เข้าเฝ้าสมเด็จพระพันปีหลวงพระองค์เนี่ยทรงตรัสว่าอย่าทิ้งงานลิเกนะชัยยาพี่เอเนี่ยบอกว่าเป็นคำพูดที่ก้องอยู่ในหูเป็นอย่างมากและนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมพี่เอถึงไม่ปิดม่านลิเกนะคะแล้วก็ขอตายในชุดลิเกค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตนี้เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่า พี่ไม่คาดไม่คิดเลยว่า จากลิเกเด็กจนๆคนหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็สู้ชีวิตมาจากลิเกเด็กกำพร้าด้วย จะได้เข้าไปเล่นถวายหน้าพระที่นั่งประโยคสุดท้ายที่ท่านตรัส มีพระราชสวนีเป็นประโยคสุดท้ายที่ยังก้องอยู่ก็คือ ชยาอย่าทิ้งลิเกนะ พี่จะบอกว่า พี่ดีใจกับทุกๆคนจริงๆนะที่เกิดมาใต้ร่มพระบารมี ทุกแขนงวิชาชีพอะครับ ท่านไม่เคยดูหมิ่นถิ่นแคลนเลย มีแต่ให้ความสำคัญว่ามันคืออาชีพที่เป็นตัวตนของพวกเราชาวไทย พี่อะยังไงก็คงตายในคราบลิเกแน่ๆ
เป็นความเศร้าเสียใจที่อยู่ในความภาคภูมิใจด้วยอีกในหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคะ อีกหนึ่งการแสดงค่ะที่ทางพระพันปีหลวงทรงโปรดนั่นก็คือการแสดงโขนนั่นเองค่ะ ท่านพระองค์ทรงเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปะโขนนะคะโดยทรงพระราชดำริให้จัดการแสดงโขนพระราชทานขึ้นค่ะเพื่อสืบสานและจรรโลงศิลปะชั้นสูงที่กำลังจะเลือนหายไปซึ่งนำไปสู่การพัฒนาโขนให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกค่ะให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติค่ะ เก่งทัชยะค่ะผู้ชื่นชอบศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างมากโดยเฉพาะการผสมผสานวัฒนธรรมไทยเข้ากับดนตรีร่วมสมัยมีผลงานโดดเด่นที่สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทยตลอดมาแล้วก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบการแสดงโขนอย่างมากค่ะเปิดเผยว่าพระพันปีหลวงนะคะทรงเป็นต้นแบบและทรงเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เจ้าตัวนั้นชื่นชอบในเรื่องของดนตรีและศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างมากค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาในแผ่นดินที่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินทรงให้การสนับสนุนเรื่องศิลปะวัฒนธรรม เมื่อวานนี้ค่ะพอทราบข่าวในช่วงที่เขาได้ทราบข่าวการสวรรคตนะคะของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็รู้สึกหัวใจแตกสลายเป็นอย่างมากค่ะ
ตัวเก่งเนี่ยตั้งแต่เก่งเกิดมาเนาะทำงานด้านศิลปวัฒนธรรมเราต้องยอมรับเลยว่างานของพระองค์ท่านเนี่ยพระพันปีหลวงเนี่ย เป็นงานที่เราใช้งานของท่านเป็นแรงบันดาลใจ และตัวเรามีโอกาสได้ร่วมโครงการกับท่านเนี่ยหลากหลายโครงการเนาะที่ชัดเจนเลยคือ งานโขนพระราชทานที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเก่ง แล้วก็คนที่ทำงานด้านศิลปวัฒนธรรม งานผ้าไทยต่างๆ ก็มีพระองค์ท่านเป็นแบบอย่าง ก็ใจหายครับใจหาย เราเห็นข่าวแล้วเราก็ติดตามแล้วก็ คือ ผมไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าเรารู้สึกว่าถึงแม้จะเป็นกลางคืนนะ เรารู้สึกว่าบรรยากาศมันเฉา มันเงียบมัน ไม่รู้สิผมว่ามัน ทุกคนรู้สึกเหมือนกันคือ เรา เหมือนข้างในมันว่างเปล่าอะเนาะมันเสียใจ ดังนั้นท่านเป็นกำลังใจมากๆสำหรับคนที่ทำงานศิลปะวัฒนธรรมนะฮะการที่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาสนับสนุนตรงนี้มาทำให้คนที่ทำงานด้านศิลปะวัฒนธรรมอะ รู้สึก มีความหมายนะสิ่งงานของทุกครั้งที่ท่านสนับสนุนมาทำให้หัวใจของพวกเราอ่ะมีกำลังใจในการทำงานด้านพวกนี้ครับ